แล้วเอาไงกับเจ้านี่ดีล่ะ มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ นะนี่นายทำบ้าอะไรลงไป ไม่สิ ต้องพูดว่า เจอตัวละ ไอ้ฆาตกร
นี่จะให้สองคนนั้นทำงานนี้จริงเหรอ เอาหน้าเอาหน้าก็เจ้าพวกนั้นเสนอเองนี่ว่าจะทำงานนี้แค่สองคน ส่วนพวกเราน่ะรออยู่อยู่ข้างนอก แต่เจ้าสองคนนั้นน่ะ เคยพลาดจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วนะ แต่ภารกิจนั้นมันก็สำเร็จไม่ใช่เหรอ แต่ว่าคนที่ฉันเจอในวันนี้น่ะ คือลูอิส คนที่เกือบฆ่า วี สิบ และ วี สิบเอ็ด นะ ตอนนี้สถานการณ์เลวร้ายสุดๆ
ช่วยคุยกันดีๆเราไม่ใช้ปืนได้ไหมเนี่ย เอิมต้องการให้ฉันไปช่วยไหม และที่สำคัญคือจำได้ไหมนายบอกว่านาย stealth พลาดนายจะจ่ายตังค์ให้ฉันสิบเหรียญนะ จะไม่เห็นได้เลยว่าฉันเคยพูดอะไรแบบนั้น
ขอโทษนะ แต่เกิดอะไรขึ้นเหรอ เหมือนว่าเราจะพลาดงานเลี้ยงสำคัญไปเลยนะเนี่ย
เมื่อตะกี้นี่นะฉันเปิดประตูเข้ามาและเจอเจ้านี่อยู่กับศพนะมันต้องเป็นฆาตกรแน่
แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็น เจ้าหนูคนนั้นน่ะไม่ใช่ฆาตกรหรอก ถ้าสำรวจห้องดีๆกับหลักฐานนิดหน่อยก็บ่งบอกได้แล้วล่ะว่าเจ้าหนูนั่นไม่ใช่ฆาตกร
ๆหมายความว่าไงกันแน่เนี่ย
ถ้าดูจากสภาพศพแล้วเลือดเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นฆาตกรจริงๆแล้วก็คงมีเลือดติดที่เสื้อบ้างนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าหนูนี่นะไม่มีเลือดติดเลย แม้แต่รองเท้าของเขาก็ยังไม่มีเลือดติดอยู่นะ แถมหน้าต่างเนี่ยยังโดนเปิดค้างเอาไว้ด้วย มันน่าแปลกใช่ไหมล่ะ เมื่อเช้าน่ะฉันเห็นเธอระแวงขนาดนั้นอยู่เลย แต่ทำไมนะ คนที่ระแวงขนาดนั้นถึงเปิดหน้าต่างค้างไว้ มันน่าแปลกใช่ไหมล่ะลุยส์
จะเล่นเกมนักสืบของเธอก็เชิญเลย เดี๋ยว
อยู่ให้ห่างผู้หญิงคนนั้นไว้จะดีกว่านะ ฉันรู้สึกได้ว่าเธออันตรายมากๆ และเธอยังมากับลุยส์อีกนะ